สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปคนโสดของคนธาตุไฟนะคะเพื่อนๆธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ หมอมินอ่านทางไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิป พลังงานนี้นะคะแน่นอนละค่ะเป็นคลิปแรนดอมนะคะเพื่อนๆถ้ามีเวลาก็คือมินจะทำให้หมายถึงคลิปคนโสดนี้นะคะ พลังงานนี้แน่นอนละค่ะเป็นพลังงานรวมและเป็นสถิติมันอาจจะไม่เกิดก็ได้แล้วถ้าในไพ่เนี่ยที่มินอ่านนะมินจะอ่านตามไพ่มินใครจะกลับแปลว่า ใครจะมาหรือใครจะไปนะคะหรือบางทีมีคนเดิมๆที่คุณยังวนเวียนแปลว่าวาสนากุศลผลบุญหรือเวรกรรมก็ได้นะคะที่ยังไม่ให้จบกันแต่ถ้าใครไม่มาตามคลิปนี้นะคะแปลว่าคุณต้องเดินหน้ามันหลุดพ้นนะคะเพื่อนๆจากห่วงวิบากกรรมนี้ชีวิตของเราต้องเดินหน้าต่อนะคะอย่าเอาการดูดวงทั่วไปนะคะของมินนี้ไปตัดสินใจใดๆนะคะว่าเป็นเรานะคะไพ่ นี้อาจจะอ่านสลับกันด้วยนะคะเพื่อนๆมาฟังกันเนาะ ไพ่ center ของชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ The Judgment The Judgment ไพ่นี้นะคะที่จริงไพ่ original ก็คือไพ่เป่าแต่เทพเจ้ากาเบียนที่จริงไพ่ความหมายนี้ ลึกซึ้งละเอียดมากเป็นไพ่เวรกรรมที่คนเขาพูดกัน แต่ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะคะเป็นไพ่ของพฤติกรรมการกระทำไพ่นี้ยังบ่งบอกว่า วันเวลาเก่าๆนะคะคู่จากอดีตชาติหรือคู่จากชาตินี้ล่ะเพื่อนๆคนที่ห่างหายไปมินไม่ทราบว่าเป็นคนที่ปัจจุบันคนเก่าสมัยไหนของคุณบางคนอาจจะเป็นคนที่ย้อนวัยเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมใครที่ห่างไป มีโอกาสนะคะเห็นไหมแสงทองที่สาดส่องมาดอกไม้ก็ผลิใบนะคะเป็นการฟื้นเป็นการตื่นบางท่านอาจจะจบปัญหาจบจากคนเดิมๆก็ได้เพื่อชีวิตเราได้เริ่มต้นใหม่คุณจะเจอคนที่นะคะอุปถัมภ์ค้ำจุนเรานะคะมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมนะคะอยู่กันจนแก่เฒ่าหรือ10เหรียญเป็นความรักที่ดีงามเพื่อนๆขอให้คุณรับพลังงานนี้นะ ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ10เหรียญคือความเติมเต็มทางด้านเงินทองแล้วหัวใจเห็นไหมคะสำหรับนี้ แล้วบ่งบอกสถานการณ์ที่ว่าเป็น2ถ้วย ความรู้สึกดีเกื้อกูลกันและกันวันฉลองนะคะโรแมนติกที่เราสองคนนะคะคืนดีกัน บางท่านนะคะมินพูดก่อนเนาะคนโสด คุณจะเจอความรักหนึ่งนะคะทางโลกออนไลน์นะคะเพื่อนๆนะคะใน Facebook นะคะใน WhatsApp Line อะไรต่างๆแต่มินอยากบอกนิดนึงว่าบางท่านก็สมหวังบางท่านระวังสแกมเมอร์นะคะเพราะว่ามินแค่อ่านไปตามไพ่ของมินนะคะไพ่ก็กว้างๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้เจาะจงของใครด้วย บางคนอาจจะที่คุณทำงานติดต่อประสานงานหรือเพื่อนๆแนะนำให้ นะคะตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมคะ ความรักนะคะมันเริ่มนะคะเป็นเม็ดเป็นผลเริ่มนะคะที่จะผลิใบได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ บางคนนะคะ The Chariot ความรักของคุณนะคะเห็นไหมไพ่โยกกันกับตรงนี้ บางคนความรักนะคะ ที่อยู่ไกลกันเป็นคนแดนไกลเป็นคนต่างชาติเป็นคนต่างอายุต่างศาสนากับเราได้ด้วยนะคะ The Temperance เนาะ มีอะไรที่แตกต่างกันแต่แน่นอนบางท่านยังวนๆเวียนๆกับสิ่งเดิมๆทำไมคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงตัดไม่ขาดเพราะว่าคุณเป็น คู่บุญคู่กรรมกันนะคะไพ่ตรงนี้มินไม่ได้บอกว่าเวรคู่เวรกรรมนะบางท่านพอไพ่ยกกันแบบนี้นะคะเป็น10เหรียญเป็น2ถ้วยนะคะความรักมันคู่ควรกับความพยายามนะคะตรงนี้ได้ด้วยมันก็คือคู่บุญคู่กรรมที่เราตัดกันไม่ขาดนะคะณตรงนี้ มีใครบางคนที่รู้สึกว่าเคยหันหลังให้กันนะอยู่ต่างชาติแดนไกลอาจจะรอวันที่เคลียร์ใจนะคะเพื่อนๆรอวันที่จะเคลียร์ใจรอวันที่จะชัดเจนรอวันที่จะเดินทางเจอกันหรือไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าคนที่เคยจากเราไป นะคะเหมือนดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่เหมือนแสงอรุณเขาจะกลับมาพร้อมนะคะกับความชัดเจนที่มีให้เรานะคะตรงนี้อาจจะได้เคลียร์ใจได้ทักทายได้พูดคุยได้เคลียร์ปัญหา แต่ถ้าเป็นคนโสดอีกแบบหนึ่งมินจะพูดนะคะบางคนอาจจะพบรักกับเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยม puppy love นะคะดูนะคะไพ่ใบนี้ Reconciliation มันเหมือนกันกับไพ่นะคะ The Judgment เลยไพ่ใบนี้ก็หมายถึงสิ่งเก่าๆนะคะวันเวลาเก่าๆคนรักจากอดีตชาติหรือนะคะคนรักจากอดีตจะได้หวนย้อนมา ความรักอาจจะเป็นในวัยเด็กหรือคุณจะมีความรัก children นะคะเพื่อนๆเป็นเด็กอายุน้อยกว่ามากๆนะคะ คนรักบางคนนะคะคนโสดคุณจะได้เจอนะคะเพื่อนๆ soulmate หรือบางท่านจะได้เจอคู่จากอดีตชาติเคยสร้างผลบุญนะคะร่วมหนุนกันมานะคะศาสนาของเราศาสนาพุทธคนที่ไม่เคยเจอกันไม่มีนะคะเพื่อนๆไม่มีเหตุบังเอิญถ้าเจอกันแล้วดีแปลว่าสร้างวาสนาต่อกันมาเยอะ นะคะถ้ากลับมาเพื่อสร้างวิบากกรรมที่ไม่ดีเจ็บปวดและเสียใจแปลว่าเวรกรรมหนักนะคะไม่เป็นไรเราสร้างกุศลผลบุญบางท่านจะหลุดพ้นผลแห่งความดีงามจะตอบแทนเรานะคะเพื่อนๆอะไรที่เราเหน็ดเหนื่อยเนาะ Strength มันคู่ควรกับความพยายามและตอนนี้นะคะความรักความพยายามของคุณกำลังจะสมหวังสำหรับบางท่าน คนที่จากไปจะหวนกลับมาแต่บางท่านอาจจะเจอความรักครั้งใหม่นะคะหนึ่งถ้วยนะ แต่มีคนเดิมๆเขานึกถึงคุณเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือบางท่านจะได้เจอคนใหม่ที่เป็นสายเปย์ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนอาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาตินะคะอันนี้นะจะได้ทักทายพูดคุยได้คบกันระยะยาวคุณจะผูกพันกับเขามากมายเลยเพื่อนๆนะคะ มาดูอดีตที่ผ่านมาแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงเบื้อมายังไงบ้างนะคะ ธาตุไฟ หนึ่งเหรียญนะคะบางท่านอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะกรกฎลัคนากรกฎ นะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธรรมรันก็คือชาวธนูลัคนาธนูที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ9ถ้วยบ่งบอกสถานการณ์ที่ผ่านมาบางคนนะคะรักเพศเดียวกันนะคะความรักไม่มีพรมแดน ที่จะกางกั้นแต่สิ่งที่กางกั้นเราก็คือความที่เรานะคะ นอกใจกัน ความรักที่ไม่ค่อยเกื้อกูลกัน ไม่ ชอบสร้างกุศลผลบุญร่วมกันนะคะ เก้าถ้วยเป็นสถานะที่บางขั้นที่เจอที่อดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือคน friendly เขาเติมไม่ค่อยเต็มนะคะ ส่วนใหญ่ไพ่เก้าถ้วยนะคะ มันเติมไม่เต็ม ไม่ว่าเราจะแสนดีแค่ไหนหรือบางคนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็น friendly คุยกับใครเยอะแยะมากมาย นะคะเจ้าติกชาวตุลลัคนาตุลความรักมันมีข้อตกลงอะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องศีลธรรมเรื่องเอกสารเรื่องกฎหมายบางคนนะคะ Justice แปลว่าคุณอยากได้ความรักเท่าเทียมกัน เท่าเทียมยังไง เช่นคุณ take action ก่อน คุณคุยกับเขาก่อนอย่างเงี้ยนะคะคุณมีอะไรสมมติเราฝ่ายรอนะเพื่อนรอเขานะคะ ตอบมารอทุกสิ่งทุกอย่างมันเรารู้สึกช่างไม่ยุติธรรมกับเราเลย ความรักคุณอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะเพื่อนเพื่อนที่จะตกลงเป็นแฟนกันตกลงอะไรหลาย ๆ อย่าง หรือแม้กระทั่งตกลงที่จะจากกันก็ได้นะคะ แต่คุณต้องมีเหตุผลนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ มินว่าคุณมีเหตุผลแหละนะคะ สองถ้วยความรักรู้สึกดีมากมาย มินว่าที่ผ่านมาใครที่ขัดแย้งกันนะคะ มีโอกาสแล้วนะที่จะ ปรับความเข้าใจ แต่บางท่านโสดนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่เท่าเทียม ความรักที่อาจจะเป็นรักเพศเดียวกันได้หมดนะอย่างที่มินบอกนะคะ และความรักนี้มาพร้อมกับความเข้าใจและชัดเจนว่าต้องการอะไรนะคะ ความเท่าเทียม ความรักที่คุณเคยเรียกร้องอยากได้นะคะ เพื่อนๆเคยอธิษฐานขอพรไว้นะคะ มันจะเป็นจริง นะคะ ควีนเทเรียนนะคะเนาะธาตุดินกันผสมกร คุณรู้ค่าของความรักดี รู้ค่าของเหรียญทองดี แต่คุณนั่งบนบัลลังก์แล้วค่ะ คุณไม่ทำอะไรนะคะ ตอนนี้คุณบอกถ้าใครรักเราเขาจะเข้าหาเราเอง เขาจะตามหาเราเองนะคะ ถูกแล้วค่ะ Temperance ความรักที่ผ่านมาคุณไปไปกลับกลับกับใครสักคน หรือความรักบางคนแตกต่างกันทางด้านศีลธรรม นะคะ อายุศาสนานะคะ วัฒนธรรมนะคะ หรือเวลาทำงานที่แตกต่างกัน แต่คุณก็พยายามปรับพยายาม balance นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมนะนะคะ ตรงนี้ก็คือพระอาทิตย์ที่ขึ้นนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเรา balance เราปรับอะมันจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ความสำเร็จตรงนั้น ที่ผ่านมาแน่นอนละคุณ move on ไม่ได้นะคะ คุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้นะตรงนี้แต่ที่จริงมันมีที่ออกอยู่นะ แต่เรารู้สึกว่าเราอาจจะมีอะไรที่บังตาบังใจเรานะคะ หรือเราทำความดีไป คนคนนี้เขาอาจจะ ยังไม่เห็นหรือเปล่านะ หรือความรักคุณอึดอัดมากคุณกดดันนะคะ10ถ้วย คุณอาจจะไปเจอความรักที่เขามีเจ้าของ หรือเขาอยู่เป็นครอบครัวกับคนอื่น หรือเรานี่แหละเมื่อก่อนนะคะ อยู่กับเขาเป็นครอบครัวนะคบกันตั้งนานแล้วนะคะ แต่แล้วก็มีคนใหม่ๆ มาแทรกมาความสัมพันธ์ของเราทำให้รักเรามีปัญหานะคะเพื่อนๆ เจ็ดไม้เท้านะคะที่ผ่านมาคุณพยายามนะ คุณอาจจะปิดกั้นมีกำแพงกับตัวเองไม่อยากคบใครละ หรือเราบล็อกอะไรใครไปนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงมันห้อยต่งเต่งอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคุณคิดได้นะคะ แต่ว่าบางอย่างเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นนะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากัน สิ่งใดที่คุณเงียบนะคะ เรายังมีดวงดาวและมีแสงสว่างนำทาง เรายังมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยบอกเรานะเพื่อนๆตรงนี้ คุณทบทวนในความรักความสัมพันธ์นะ แต่ใจเราก็ยังนึกถึงนะคะ งั้นมินขอดูว่าคนที่คุณรัก คนที่คุณคบ หรือคนที่คุณจะเจอนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นคนยังไงนะคะ เขาเป็นคนยังไงบ้าง คิงถือถ้วยนะ คนคนนี้นะ ครึ่งหนึ่งมันเหมือนว่าเขาเทบางอย่างทิ้งนะคะ เขาก็เป็นคนเผื่อใจแหละ แต่บางคนคุณจะเจอความรักที่อาจจะเป็นคนที่เคยห่างคุณไปก็ได้นะคะ เคยห่างไปบล็อกกันไปปลดปลดบล็อกบล็อกนะคะ on on off off ก็ได้ เพราะว่าเขายังถือคุณไว้ในมือนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าอารมณ์อ่อนไหวง่ายก็ได้นะ ถ้วยคือความรู้สึกอารมณ์นะคะ คนคนนี้เป็นคนยังไง หรือเป็นคนโรแมนติกก็ได้นะคะเพื่อนๆ The Fool นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเคยอยู่โดดเดี่ยวก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ หรือเขาอยากจะคบใครแล้วแบบสบายๆนะคะ ไม่ได้ฟิกตอนนี้กับความรักเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้แบบอยากจะเป็นแฟนเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ค่อยๆคุยคนคนนี้นะ10เหรียญ คนคนนี้มีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงนะคะ The Death นะคะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนนะคะ เป็นคนมีตำหนินะคะ หรือเขาอาจจะเคยจบกับใครมาก่อนนะคะเพื่อนๆ หรือตรงนี้เห็นไหม อาจจะเคยห่างคุณไปจบกับคุณไป แต่ไพ่ใบเดียวนะมันไม่ได้หมายถึงจบแล้วไปเลยนะ มันมีแสงพระอาทิตย์ตรงนี้ มันเหมือนจบเพื่อรอวันเริ่มต้นใหม่ เพื่อรอวันเคลียร์ใจ บางครั้งเราต้องถอยออกมานะคะ ณ ตรงนี้ 5ถ้วย คนคนนี้เขาก็ยังนึกถึงสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ตัดไม่ขาด ยังเป็นอดีตของเขานะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่เขายังตัดคุณไม่ขาด หรือ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บปวดและเสียใจก็ได้นะคะ มาก่อน 1ถ้วยแน่นอนละค่ะ ตรงกับของคุณเลย คนคนนี้แน่นอนละค่ะ คุณได้หัวใจเขาไปครองนะคะ หรือ เขาได้หัวใจเราก็ได้นะคะ เพื่อนหรือเขายกหัวใจให้เราได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมินขอดูก่อนว่า คนที่คุณจะเจอเนี่ย เขาคิดยังไงคุณนะคะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็น1ถ้วยกับ Temperance นะคะ 1เหรียญนะคะ คนคนนี้เขาบอกว่านะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมาก เขาอยากคบกับคุณและหวังถึงอนาคตอันไกลออกไป อาจจะมั่นหมายแต่งงานคบกันระยะยาว อาจจะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้เขาคิดว่าความรักของเขานะคะ เขาพร้อมแล้วไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องหัวใจ นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่คุณพร้อมทุกอย่าง The Magician นะคะ คนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณแหละนะคะบางคนจะเจอคนที่มีความรักที่เป็นคนต่างชาตินะคะ เป็นสถาปนิก เป็นคนที่เดินทางบ่อยนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถ หรือเป็นแอร์ เป็นสจ๊วตนักเดินทางนะคะ ได้หมดนะคะ เป็น consult เป็นผู้รู้นะคะ เป็นคนที่นะคะติดต่อประสานงานเป็นส่วนกลาง หรือบางคนนะคะจะเจอนะคะ คนที่เรียนภาษานะคะ เป็น consult เป็นหมอดูนะคะ เป็นคนที่ นะคะ เป็นนักพูดก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ บางคนเป็นคนที่เจอคนที่เก่งมีความสามารถได้ด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เป็นคนที่คุณผูกพันกับเขามาแต่อดีตชาตินะคะ ตัดกันไม่ขาด หรือเป็นสิ่งที่มหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกุศลผลบุญเกื้อหนุนให้มาเจอกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมินขอดูนิดนึงว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ หนึ่งเหรียญก็ The Magician นะคะThe Judgment นะคะ เขาบอกว่า The Judgment เห็นไหมคะ ไพ่ที่อยู่โครงกระดูกนะคะเทพเจ้ากาเบียนท่านเป่าแต่ สิ่งใดก็ตามที่มันตายแล้วมันเหี่ยวแห้งแล้ว เขาจะปลุกสิ่งนั้นให้ฟื้นตื่นขึ้นมา คุณกับเขาอาจจะเคยห่างกันไป เคยจบกันไป เขาอยากรื้อฟื้นความรักความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาใหม่ นะคะเพื่อนๆ เขาบอกเขาผูกพันนะคุณ เขาบอกเขาอยากอยู่กับคุณไปนานๆ คุณอาจจะเคยเป็นครอบเป็นครัวนะคะ เป็น10ถ้วยเนาะนะคะ คิงถือไม้เท้านะ คนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ นะคะ หรือช่วงนี้ทำงานนะคะ คนนี้หนึ่งถ้วยนะเขาบอกว่าหัวใจเขาเขาจะยกให้คุณนะคะเพื่อนๆ เขาบอกคุณเป็นหนึ่งในใจเขา The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ถ้าคนโสดนะคะเพื่อนๆ คุณจะได้เจอความรักที่The Lover นี่ส่วนใหญ่เป็นรักที่ต้องเลือกนะคะ คุณบางคนอาจจะมีทั้งคนใหม่ กับคนเก่าก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แต่คนนี้นะคะ เขาบอกว่า ถ้าเป็นคนโสดนะคะ เขาอาจจะมีคนที่มาชอบเขาเยอะแยะมากมาย แต่หนึ่งในนั้น เขาบอกเขาเลือกคุณ แรกๆอาจจะมีคนเยอะแยะที่พูดคุย แต่นานๆไปทุกอย่างจะเฟดตัว เพราะว่าเขาผูกพันกับคุณนะคะ เป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ คิดยังไงคุณบ้าง10ไม้เท้านะคะ คนคนนี้ อาจจะเคยพยายามกับคุณมาก่อนนะคะ แล้วก็หายไปนะ ตอนนี้เขาบอกเขาปล่อยเขาวางแล้วอะไรจะเกิดก็เกิดนะคะ ขอให้ได้มีคุณนะคะ ณ ตรงนี้ เด็กถือถ้วยบางคนเป็นความรักที่ต่างกันนะคะ อายุต่างกัน5ปี10ปีกว่าขึ้นไปนะคะ ไพ่เพจอะเนาะนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆ ความรักนะคะ เขายังถือคุณไว้อยู่ในมือบางคนมีลูกด้วยกันก็ได้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา The Sun นะคะ สี่ไม้เท้า Knight ถือเหรียญนะคะไพ่ใต้สำรับ The Empress นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ประการแรกคุณจะได้เจอคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีชื่อเสียง เช่นในวงสังคมเขามีคนให้การยอมรับให้เกียรตินะคะ อาจจะเป็นดาวโดดเด่นในมหาลัยนะคะ ก็ได้นะในที่ทำงานหรือเขาเป็นคนมีชื่อเสียงจะซื้อชื่อเสียงมากชื่อเสียงน้อย อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนะคะ แต่ว่าแน่นอนแล้วเขาต้องเป็นคนเด่นคนดังหรือ เอาง่ายๆเขาบอกว่าคุณนะอาจจะมีอะไรที่พิเศษนะคะ ที่เขาดูแล้วคุณรู้สึกว่า คุณเป็นคนเด่นนะคะ เพื่อนๆในสายตาเขาก็ได้นะเขาชื่นชมคุณอย่างนี้ดีกว่านะคะมินจะพูดอย่างนี้สี่ไม้เท้าเขาอยากคบกับคุณระยะยาว แต่มินดูแล้วนะคะ มีบางคนที่เป็นคนเดิมๆของคุณนะคะ เพื่อนๆเขาอยากปลุกสิ่งที่ตายแล้วคือเราเคยจบกันนะเขายังนึกถึงคุณนะคะ นึกถึงสิ่งที่คุณเคยสร้างกับเขามาดีแค่ไหนคุณเคยเป็น Empress ที่รักและดูแลเขา ให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนแม่ที่ดูแลลูกนะคะให้ใจให้ความรัก offer หลาย ๆ อย่างนะคะ จนลืมรักตัวเองก็ได้นะคะธาตุไฟตอนนี้มันเหมือนเขารู้แล้ว ว่าคุณนี่แหละคือรักแท้ไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะเพื่อนก็ไพ่มันออกมาขนาดนี้เนาะนะคะเขาอาจจะเคยคบกันมานานด้วยนะคะ เกิน 7 ปีแล้วนะ10ถ้วยนะคะ ตรงนี้เขาอยากมีอนาคตนะคะ คุณเป็นความเติมเต็มของเขาทางด้านหัวใจ เขาบอกเขาจะยกหัวใจให้คุณด้วย ถ้าคนโสดคุณจะได้เจอความรักนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ คุณอาจจะมีเสน่ห์หรือเขามีเสน่ห์แต่นะคะแรก ๆ อาจจะเป็นอย่างนี้แต่นานๆไปคุณเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เพื่อนๆเป็น number one เป็น Empress อะที่เขาจะเลือกนะคะ ที่เขาจะยกหัวใจให้ มินขอดู action ก่อนนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ Strength มินว่ามินดูไปแล้วนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะถอดนี่อีกค่ะ เพื่อความ ชัวร์นะ The Empress นะคะสี่ไม้เท้า10เหรียญ ธาตุไฟจะได้เงินก้อนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่ะในสิ่งที่คุณรอในสิ่งที่คุณลงทุน ความรักจะมีคนมาหยิบยื่นหัวใจให้ The Star แต่คุณไม่ได้รีบร้อนเลยนะเพื่อนๆคุณเป็น The Star ไปแล้ว Star นี่ชาวกุมลัคนากุมมา โอ้บางคนจะกลับมาจริง ๆ ด้วยคนเดิมๆนะคะ คนที่เขาเงียบๆนิ่งๆใส่คุณ หรือคนที่มีปัญหาบางคนจะเจอความรักต่างชาติ บางคนรอเดินทางเจอกันสองถ้วย คนโสดเจอความรักนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคม มีเงิน มีทอง มีความมั่นคง นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาอันนี้มีพูดรวมด้วยนะคะ มีโอกาสนะคะ ปรับความเข้าใจ เป็นคนเดิมๆที่ย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ เป็นคู่ของคุณนะคะ เป็น soulmate แต่ทีนี้คุณไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะ มันเหมือนคุณสบายๆ ถ้าคนเดิมนะคะใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร เผลอๆ คนใหม่เข้ามาคุณก็คือ สบายๆอ่ะคุณอาจจะเคยคาดหวังอะไรมาเยอะแล้วกับใครบางคนนะคะณตอนนี้ ไม่คาดหวังนะแต่ใช่ก็ใช่คบกันไปเรื่อยๆก็ได้นะเพื่อนๆนะคะแต่ไพ่คุณออกมาดีมากเลยธาตุไฟขอบคุณมากมายนะคะคนโสดธาตุไฟดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line หน้าจอก็มีนะคะใต้วิดีโอคลิปก็มี ID Line ค่าครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ว่าวันเวลาตรงกันไหมนะคะมินเขาให้ เป็นไกด์นิดนึงถ้าคุณชอบถูกจริตกับอาจารย์ท่านใด คุณดูดวงกับอาจารย์ท่านนั้นจะแม่นขึ้นนะคะถูกจริตหมายถึงว่า เราดูแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อนะคะเราใจเราเปิดนะคะใช่ไหมอ่ะถ้าใจเราไม่เปิดอ่ะไปดูจะแม่นไหมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จะไม่แม่น นะคะถ้าอย่างนั้นถูกจริตกับมินนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะ พร้อมที่จะรอคิวนะคะพร้อมที่จะโอนจองแล้วก็พร้อมที่จะดูดวงตามนัดหมายก็แค่นั้นละค่ะขอบคุณมากมายค่ะชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ